รักแรกที่โหยหา หรือรักสุดท้ายที่ไม่เคยเลือนหาย คุณจะเลือกใครไปสู่โลกนิรันดร์
My client clearly has a very difficult decision to make.
Yeah. Yeah. Yeah.
Eternity สามรักหนึ่งนิรันดร์
Guess you weren't expecting it.
What the hell is going on?
We have now reached the junction.
Well, I guess the surgery didn't go so well.
A ยี่สิบสี่ และ BenetoneFilms ภูมิใจเสนอ หนังรัก rom-com คอนเซปต์ล้ำ ที่พร้อมจะกระจี้หัวใจ และเรียกน้ำตาไปพร้อมกัน เมื่อปลายทางของชีวิต กลายเป็นจุดเริ่มต้นของทางเลือกหัวใจ ที่มีเดิมพันคือตลอดกาล
This is the junction, where you choose one place to spend eternity and who to spend it with.
จะเกิดอะไรขึ้น เมื่อความตายนำคุณมาพบกับรักแท้ถึงสองคน
You're exactly how I dreamt you.
Oh, no. Who's this guy? First husband died in a war.
Joni, you all right?
Honey.
พบกับเรื่องราวรักสามเศร้าสุดอลเวงของโจน หญิงสาวผู้เพิ่งก้าวเข้าสู่ชีวิตหลังความตาย ณ ชุมทางเดอะจังชัน ดินแดนกึ่งกลาง ที่ซึ่งทุกดวงวิญญาณ มีเวลาเพียง เจ็ด วัน ในการตัดสินใจครั้งใหญ่ ว่าจะเลือกใช้ชีวิตนิรันดร์ที่ไหน และเคียงคู่กับใคร แต่สวรรค์ตรงหน้ากลับไม่ง่ายอย่างที่ฝัน เมื่อเธอต้องพบกับสองตัวเลือกของหัวใจ
Larry!
What do you mean, Larry?
Yeah, well, a lot has happened in a week. You died, I died, I, I just been reunited with both of my dead husbands, and I have to pick where to spend eternity.
คนแรกคือแลรี่ สามีคู่ทุกข์คู่ยาก ที่เพิ่งล่วงหน้ามาก่อนเธอไม่นานนัก ชายผู้ร่วมเรียงเคียงหมอน และผ่านร้อนผ่านหนาวกับเธอมานานกว่า ห้าสิบ ปี
Joan! Joan!
I was in bed and then I...
You look amazing. I have shocking news. You're dead.
I'm
อีกคนคือลุค รักแรกวัยเยาว์ที่ต้องพรากจากกันด้วยสงคราม ชายผู้ที่กาลเวลาไม่อาจพรากสัญญา และเขารอการมาถึงของเธอ อยู่ที่นี่มาตลอด หกสิบเจ็ด ปี
I never dreamt you this clearly.
ในเวลา เจ็ด วัน โจนต้องเลือก ระหว่างชายผู้เป็นตัวแทนของรักที่มั่นคง และความจริงที่จับต้องได้ กับชายผู้มอบความหวัง ถึงชีวิตที่เธอไม่อาจมีได้ หากโชคชะตาไม่เล่นตลก
You waited sixty-seven years.
When eternity's on the line, seems like nothing.
It's a good opener.
Honestly, it was the funniest script I've ever read.
It's a callback to timeless comedy, but her stakes feel absolutely absurdly high.
You need to make a decision. Who's it gonna be?
I don't know what to choose.
หนังรักไอเดียบรรเจิดจากเดวิดเฟรน ผู้กำกับหนังรักจ้อจี้ Dating Amber ที่ต้องการคารวะหนังรักยุคทองของฮอลลีวูด โดยมีแรงบันดาลใจจากผลงานของปรมาจารย์ยุคคลาสสิกอย่างเออร์ลูบิสและบิลลี่ไวลเดอร์ ผู้สร้างผลงานเหนือกาลเวลา อย่าง Heaven Can Wait และ The Apartment ที่ต่างขึ้นชื่อเรื่องความหวาน คละคลุ้งด้วยเสียงฮา ลืมภาพสวรรค์ที่มีเมฆสีขาว กับนางฟ้าดีดพิณไปได้เลย Eternity นำเสนอโลกหลังความตาย ในรูปแบบ Bureaucratic Limbo ศูนย์ราชการแดนสนธยา ส่วนผสม ระหว่างสถาปัตยกรรมแบบ Brutalist ความวุ่นวายของสถานีรถไฟแกรนด์เซ็นทรัล และตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์จากยุค Mid-Century โดยชุมทางเดอะจังชันเปรียบเสมือนงานแฟร์แห่งความปรารถนา ที่มีเหล่าพนักงานขายตัวป่วน คอยยัดเยียดแพ็กเกจชีวิตนิรันดร์ให้คุณ ไม่ว่าจะเป็น โลกทุนนิยมฉบับรวยเละ หรือแม้แต่โลกที่ไม่มีผู้ชาย หยอกล้อชีวิตจริงแบบแสบๆคันๆ เอาปรัชญาความรักมาห่อหุ้มด้วย visual ที่ฉูดฉาด แปลกตา แถมยังชวนตั้งคำถาม ว่าความสุขชั่วนิรันดร์หน้าตาเป็นยังไงกันแน่
It kills me that I didn't get to have a life with you, but I thought about you every single day.
Oh.
ท่องไปในโลกแห่งนิรันดร์กับอลิซาเบธโอลเซน นักแสดงสาวพราวเสน่ห์จากซีรีส์ WandaVision ร่ายมนต์ทางการแสดงในบทโจร แบกรับความสับสนของผู้หญิง ที่ต้องเลือกรักแท้ถึงสองคน
I have complete faith that you will choose the right eternity and the right person to spend it with.
ไมล์ส เทลเลอร์ นักแสดงหนุ่มมาดกวน จาก Top Gun Maverick กลับสู่หมวดตลกและอบอุ่น ในบทแลลี่ คุณสามีที่ต้องพยายามเอาชนะใจภรรยาตัวเองอีกครั้ง ในโลกหน้า
I was married to her for sixty-five years, and I gave her children.
There's nothing more powerful than emotional blackmail.
Right?
Good on you.
แม้ว่าหน้าตาตัวละครจะหนุ่มสาว แต่แท้จริงแล้ว ตัวละครโจนและแลลี่ คือคุณปู่คุณย่าอายุ แปดสิบเก้าสิบ plus นั่นหมายความว่าการแสดงของเขาและเธอจะต้องมีเสน่ห์ของคนอายุบั้นปลาย ในร่างของหนุ่มสาววัยสะพรั่ง ขัดกับคัลลัม เทอร์เนอร์ นักแสดงหนุ่มมาดผู้ดีจาก Fantastic Beasts ในบทรักแรกคนลืมยาก ลุค ภาพถ่ายที่ไม่เคยซีด พาเอาความเจ็บแบบหวานๆของคนดีที่รอเธอมานาน มาให้ผู้ชมได้ชั่งใจ ว่าเป็นเราจะเลือกใคร ดี
I can't fathom a scenario in which this could have gone worse.
I love you.
It just got worse. It just got worse.
รวมโดยสองนักแสดงจอมทะเล้น เดวายจอยรอนดอฟ และจอห์นเออร์ลี่ ในบทแอนและไลอัน ผู้ประสานงานโลกวิญญาณ รอต้อนรับทุกคนที่ตุยเย่ สู่โลกหนึ่งนิรันดร์
I wanted you to have a life, but I wanted us to have a chance to have one too.
That is so romantic.
I can be romantic. I don't care where we end up. Just as long as we're together.
Eternity is a long time to have regrets.
So, have you chosen your eternity?
Eternity สามรักหนึ่งนิรันดร์ สิบ ธันวาคมชาตินี้ในโรงภาพยนตร์ มีทั้งเสียงต้นฉบับและเสียงพากย์ไทยนำทีมโดยออมแอมนพวรรณ มอสณทัศน์ และตั้มเอกจิต
โจน โจน
แลรี่ ฉันอยู่บนเตียงจากนั้นฉันฉันก็
คุณสวยมากเลย ผมมีข่าวร้าย
ฉันตายแล้ว
คุณตายแล้ว ใช่รู้ได้ไง
ตั้งชาติหนึ่งแน่กว่าเขาจะรู้ตัวเนี่ย
ก่อนจากกันไป บอกพวกเรานี่ครับว่า ถ้าคุณเป็นโจร คุณจะเลือกใครไปสู่โลกนิรันดร์ ถ้าคุณรักภาพยนตร์ ก็อย่าลืมกด sub กดแชร์ กดไลค์ และกดปุ่มแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่พลาดหลากคอนเทนต์สุด exclusive เจาะลึกถึงหนัง หลากหลายกว่าใคร ที่เดียวที่ จอดอ Just Do It พิมพ์จารีตภาษาอังกฤษ ส่วนดูภาษาไทย